สวัสดีครับยามเย็น กับสวนผสมหน้าบ้าน ครับ นี่สวนผสมแปลงสตรอเบอรี่ครับ ตอนนี้โดนหน้าแล้งทำงาน หน้าแล้ง จัดการ มืดเลย นะครับ นี่พริกใหญ่ครับ นี่ครับพริกที่เกยงามๆครับตอนนี้เอา สมขนาดหน้าแล้งครับ นี่คือแปลงสตรอเบอรี่ครับที่ ต้นที่เหลืออยู่ ที่ว่างๆนะครับ โดนไปหมดแล้ว นี่ครับหูกระจง ครับ ตอนแรกซื้อมาต้นละเอียดครับ นี่ครับผ่านไปสองปี <laughs> สองปีสองจานครับนี่ขึ้นปีที่สาม นี่จานสามมาแล้ว ที่ห่างๆนี่มันเจอหน้าแรงครับ มันเลยห่าง ครับ แตงสตรอเบอรี่ นี่ครับโซลาร์เซลล์ โอ้นกขี้ใส่ ลองเปิดดูนะครับ โอ้ไฟยังชัดอยู่นะ แสง หมดหกโมง ไฟยังชัดอยู่ ครับนี่ยังไม่ได้ต่อนะครับยังไม่สำเร็จเนี่ย โอ้ การนักครับ ครับซุ้ม เสาวรสกับ ต้นหม่อนนะครับ นี่ก็จะแปลงยาวมานี่ครับยาวมานี่อันนี้ดัดมาละให้มัน เรียงมานี่ จะบใจแสลมครับ ธรรมชาติ ทับธรรมชาติครับจะทำ เป็นสตรอเบอรี่ นี่อย่างก็บะเขืออย่างก็ครับที่เขากินกับ ใส่ตำกุ้งครับหนูซุปจัดเหมาะเลย มะเขือแหนมครับใบจะเป็นแหนม หน่วยจะเป็นคนนะครับ นี่ก็เที่ยวแต่เจ้านี่ ประมาณนี้ ครับ แม่น้อยก็มารอกินข้าวแม่ นี่ครับ ประมาณ ปลูกไว้ นี่คือแม่วาน หอมป้อมนะครับ ออก นี่ใบสองใบอยู่ นี่หอมแบงครับ นี่ปลูกไว้ข้างต่าง หอมแบง ครับหน้าแล้งจะเหี่ยวๆหน่อยฝนมามาเต็มที่เลยครับ ครับต้นประมาณ หมู่บ้านมี หนึ่งสองสามสามต้นครับปลูกเป็น นี่ครับทีเด็ดครับ แตง ปลูกไว้เองครับเดี๋ยวลูกมันออกมันจะ นี่นี่เริ่มออก นี่ แตงงอโอ้งอมันแรงครับมันเลยงอ ถ้ามันแรงมันงอเลย ครับบรรยากาศยามเย็น นี่ก็ดินก็แห้งครับ กำลังปรับเปลี่ยนพืช ดูนะครับนี่แต่งแต่งไทยครับ ปี ปีแล้วต้นเดียวขายได้ห้าร้อยครับ นี่ครับ แต่งไทย นี่โดนเลย ตอนแรกเขียวอยู่นะครับเดียวโดนเพียงลงครับแรงมันดูมีที่กิน นี่ต้นลิ้นจี่จักรพรรดิ ใบเงาเลยนะมันแวบเลย เจอขี้งัวไหม นี่ต้นมะนาว นี่ครับซูมตีบ่าจะให้มันยาวตอนนี้ ยาวมาหาตัวผมนะครับ นี่ต้นมะนาว มะนาวนี่ปีหนึ่งนะครับ แต่หนอนมันกินนะ กินยอดนี้ไปหมดเลย แก้บ่ได้ครับ น้ำส้มผลไม้กับบอยู่ครับ นี่คือต้นพริกครับมันออกคนเดียวครับพริกนี่ พริกอย่างงูต้องรอลุ้นกันนะครับนี้เริ่ม จะแตกดอก โฟกัส ราคาตองกระปุกไปนี่ครับ ปุกเลยครับบฉีดยามนะเนี่ย โดนเลยนะ ตลอดเลย มะนาวครับปีนี้ปีนี้ติดลูกหนึ่งครับ ติดหน่อยเดียวอะ ต้นมะนาว มะนาวนี่แฮมครับ มะนาวมีหนึ่ง พูดเนาะหนึ่งสองสามสี่ต้นมะนาว นี่แต่งครับ เนี่ยปลูกผักบุ้งกินมาตัน ปล่อยมันเท่า อืม นี่ต้น อะโวคาโด ซื้อมาครับ แล้วก็ตะเม็ดไปเพาะมัน ได้มาต้นเดียวครับ นี่ต้นใหญ่ละ นี่ปีหนึ่งพอดี ต้นตี ที่จริงใบมันนักกว่านี้ครับมันแรง นี่ ต้นสละ ปลูกต้นสละนี่ต้น ยอดมันหักนะ ลมมันพัดครับ แปลง นี้แปลงผักกาด มาดูครับมีอย่างพอส่วนผสมในบ้าน นี่ต้นลำไยครับ <laughs> เข้าปีที่สามแล้ว ที่อยู่ โดน แมงด้วงกินครับใบอ่อนใบหมดเลย นี่ครับมันแน่ มันแน่หน่วยใหญ่ครับตอนแล้ว เนี่ยตอนได้ดู เก็บเหี่ยวไหมครับนี่กำลังจะออกครับ ออกไปแล้ว มันแน่หนังครับหน่วยใหญ่พันใหญ่นี่มีหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าต้นหกต้นครับตัดใส่ปูดไปต้น น้อยๆอยู่ นี่ก็ใหญ่ละ ผมตัดแต่งไว้ครับ นั่นไปตัดแต่งไว้มันจะแก่ต้นมันจะสมจะสูง เริ่มออกละโอ้เนี่ยเจอแรงครับดอกมันจะทิ้งไปเลยนี่ นี่ได้ฝนมาสองสามวันขึ้นอยู่ มันก็เริ่มออกอู้ต้นนี้สูงขนาดนี้ นี่ครับความหวัง เจอแล้งเขาแล้วฝนมันทิ้งช่วง ดอกที่จะออกก็ตายแห้งเหี่ยวหมด ครับ นี่ นี่ต้น นี่ต้นกล้วยน้อย คือมาสองต้นครับต้นนี้พาเขิบแล้วนะครับ โอ้แตกลูกแตกหลานอยู่เต็มเป็นเกาะเลย ครับ นี่ต้น ลำไย ลำไย นี่นี่แฮมต้นหนึ่งนี่ครับ นี่หนังหนังพันใหญ่ นี่ต้นเสลียม เสลียม เสลียมที่เสลียมหวานนะครับ โอ้จะมีเสียงงัวรบกวนหน่อยนะครับ <laughs> มันฮ้อง นี่นี่ปลูกได้ สามปีละหนึ่ง สอง สองต้นที่จริงปลูกสี่ต้นครับ สามตายไปต้นหนึ่ง กำลังงามเลยกำลังขึ้นนะ นี่ปลูกพร้อมตั้งหลังนะครับแต่ตอนนี้มัน ใหญ่กว่าดินเริ่มดีแล้วครับ นี่ครับ ทับทิม ทับทิมครับ ต้นทับทิม นี่อันนี้เป็นหน่วยนี้หน่วยหนึ่งละ นี่ต้นเหมือนเฮหนัง นี่ดินไม่ค่อยดีต่างเพศนะแต่ปลูก เกี่ยวกับหนามนี่ได้ครับ นี่ต้มส้มปล่อยครับ นี่ต้นส้มปล่อยก็โอ้แต่ก่อนถ้าเดี๋ยวฝน นี่ใบมันหลับเลยครับ ของนี้แตกขนาดเลย นี่ตัดแล้วไว้นี่แม่ถ้าจะตัดแล้วไว้ นี่ครับ เสลี่ยมนี่มีบะหนุนครับ บะหนุนนี่ มีมะนาวโฮโอ้ปวกขึ้นละปวกมันเป็นแห้งนี่ มะนาวโฮ นี่แตกแค่ดีนี่ดินปวกให้จะดี นี่ต้องโกยน้อยนี่เห็นต้นนึง แบ่งหัวมา โดนพายุลูกเห็บ ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ปลูกข้าวโพดอยู่นี่ ที่ตัดเนี่ยเรียบๆเอาพางไว้ก่อน นี่จะเป็นหอมแย่ครับ หอมแย่นี้นี่แปลงเก่า นี่แปลงนี้สองปีครับยังไม่ได้รื้อเลย ดูโซนหน้าบ้านกันนะครับ โซนหน้าบ้านแต่ก่อนนี้ก็ ปลูก ต้นมะลิ มะลิมีนี่สามต้นครับต้นพุดดอกพุด มีกระเต็บ กระเต็บนี่ นี่บะเขือนี่ก็ ยุบละ ต้นมันแก่ละ เดินมาครับ นี่ก็ปลูกอีกเหรอตายละ นี่เห็น ปลูกไปลองกอง นี่ผักหวานนะ วันนี้ มันใหญ่สักเตี้ยครับ ต้นไม่อี นี่สอง สองปีแล้วค่ะ นี่เนี่ยสองปีแล้วครับ วัน มีผักหวานผักหวานสิบต้นนะปลูกนี่ ต้นพริกครับออกคนเดียว ต้นนี้ใหญ่ๆนะผักหวาน นี่ครับเพราะมันมีพี่เลี้ยงเป็นต้นพริก หุ้มอยู่นี่ นี่กันนี่ผักหวาน ผักหวานนี่หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอดีสิบต้นนี่จริงมีสิบเอ็ดนะ ตายต้น บรรยากาศนะครับตอนค่ำๆ นะครับโซลาร์เซลล์ <laughs> นี่ครับ เข้าเดือนที่สี่แล้ว นี่สวนหน้าบ้านโดยรวมนะครับ นี่มีบะเขือส้มหน่อย นี่ครับ หอมป๊อปเปอร์ครับหรือว่าผักชีฝรั่งครับอันนี้พันธุ์พันธุ์พื้นเมืองครับนี่ มันจะเป็นใบน้อยๆพันธุ์เมืองเขาเลยนี่มีก้อมก้อในเก้าหนึ่ง ออกคนเดียว นะครับบรรยากาศโดยรวม โอเคครับนี่มาอัปเดตให้ดูเนาะเดี๋ยวตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงอยู่ เดี๋ยวปลูกมาแต่งคุมหญ้าไปก่อน เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงอยู่ตอนนี้ครับ นี่จะเปลี่ยนใหม่เขาแก็บมาลงอ่ะ บนดินเอาแก็บลงดินเริ่มแข็งละ เพราะตอนแรกไม่ได้ใส่แก็บเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ